สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิปเองไม่มีคนช่วยอ่านให้ อยากจะรีวิวตัวเครื่องเกลือรุ่นใหม่ของ EMAUX สั้นๆไม่ยากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นเครื่องเกลือ CyberSync หน้าตาแบบนี้เลย ข้างหน้าเป็นจอดิจิตอลนะคะ เป็นจอ แอล ซี ดี กด Touch Screen ได้ง่ายมากนะคะ สะดวก ตัวนี้คือกระบอกเซลล์ กระบอกเซลล์แน่นอนมาพร้อม union เนาะ ในชุดเนี่ยจะมีตัว union อันนี้ประกอบให้นะคะ สองนิ้ว เซลล์ตัวนี้ดีไซน์ใหม่ก็คือว่า หนึ่งคือข้างในข้างบนเนี้ยจะมี gas sensor มันจะช่วยในเรื่องกระบอกเซลล์ระเบิด เผื่อช่างลืมเปิดปิดวาล์วนู่นนี่นั่น ซึ่งใน เอส เอส ซี รุ่นที่เราขายปัจจุบันมันไม่มี แต่ตัวนี้จะมี gas sensor ให้นะคะ แล้วก็กระบอกเซลล์ดีไซน์ใหม่ flow ดีนะคะ จะติดตั้งแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้ หรือแนวนอนอย่างนี้ หรือแนวตั้งแบบนี้ได้หมดนะคะ แบบนี้ มันจะมีทิปนิดนึง เอ่อ กระบอกเซลล์ที่เวลาใส่เนี่ย เขาจะมี เขาจะมีเดือยตรงนี้ เวลาใส่เซลล์เข้าไปเนี่ย ให้มันลง มันควรที่จะลงล็อก ตรงนี้มันจะมีคลิปล็อกในการใส่ของมัน โอเค แผ่นเพจก็ใหญ่ ดูสะอาด ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เอ่อ ตัวเครื่องเกลือตัวนี้นอกจากเป็นรุ่นดิจิตอลและเป็นรุ่นใหม่แล้วอะ ข้อดีของเขาเนี่ย คือรุ่นเนี้ยมันจะเก็บค่าคลอรีนอยู่ค่าเกลืออยู่ที่ สาม สามพัน พี พี เอ็ม แล้วมันสามารถใช้เป็นรุ่นแบบ low salt ได้ด้วย ก็คือเก็บค่าเกลืออยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย พี พี เอ็ม โดยที่ว่า เอ่อ production ของเขาสมมติรุ่น มันจะมีรุ่น ยี่สิบ กรัม สามสิบ กรัม สี่สิบ กรัม ถ้าคุณตั้งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะผลิตอยู่ที่ สามพัน พี พี เอ็ม แต่ถ้า ยี่สิบ กรัม แล้วคุณตั้งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือแค่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย พี พี เอ็ม แปลว่าอะไร แปลว่าเครื่องเกลือ CyberSync รุ่นนี้สามารถใช้เป็นแบบรุ่น low salt ได้ ก็คือค่าความเค็มไม่ต้องเค็มมาก กึ่งกึ่งน้องๆ fresh water นะคะ หรือคนที่ต้องการคุณภาพน้ำที่เบาคลอรีนอ่อนลงสำหรับสระบ้าน ใช้รุ่นนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเดิมปัจจุบันที่ขายกันอยู่อ่ะ ค่าเกลือมันจะต้อง สามพัน อัพ ต่ำกว่า สองพัน มันก็ตัดละไม่ทำงาน แต่รุ่นนี้สามารถทำงานเป็น low salt ได้ อีกข้อหนึ่งที่ดีสำหรับรุ่นนี้คือ รุ่นนี้สามารถ ลิงก์กับแอป Smart Life ได้ ถึงแม้มันจะเป็นเครื่องเกลือเฉยๆ แต่ลิงก์กับแอป Smart Life ได้ แปลว่าอะไร แปลว่าในห้องเครื่องก็ควรจะมีการติดตั้งอินเทอร์เน็ต Access Point หรือว่า Router ไว้ แล้วก็โหลดแอป Smart Life แล้วก็สามารถ sync กับเครื่องตัวนี้ได้ sync ได้มันจะเช็คอะไรได้บ้าง หนึ่ง ตั้งเวลาเปิดปิด สอง เข้าไปปรับ Chlorine Output เป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานผ่านทางมือถือได้นะคะ บวกกับรุ่นนี้บอกว่าราคาไม่ได้ไม่ได้เวอร์ไม่ได้แพงเลย ต่างกับรุ่นเก่าไม่มาก แต่ได้คุณภาพของที่รุ่นใหม่ฟังก์ชันดีกว่า มีฟีเจอร์ใหม่เยอะกว่านะคะ แล้วก็แผ่นเพจไทเทเนียมเซลล์เนี่ยทำงานได้ถึง แปดพัน ชั่วโมงเนาะเพราะว่ารุ่นนี้เยี่ยมเลยดีเลย เพราะว่าแนะนำกับลูกค้าที่กึ่ง mid to high end ขึ้นมานิดนึง ที่ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ไม่อยากใช้รุ่นเดิมๆนะคะนั้น EMAUX ตัวนี้ปอนแนะนำเลยค่ะ ลองสั่งไปเล่นดูนะคะ สินค้ามีของพร้อมทุกรุ่นเลยค่ะ